ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วร่วมกับชาวตำบลเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์อนุรักษ์สืบสานประเพณีทอฝ้ายสายบุญจุลกฐินประจำปี 2565 ครับ นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานเปิดงานอนุรักษ์สืบสานประเพณีทอฝ้ายสายบุญจุลกฐินสามัคคี 2565 ที่วัดเขา30เพื่อหล่อหลอมหัวใจคนในชุมชนให้เกิดความรักความสามัคคีและอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงาม ซึ่งการจัดจุลกฐินต้องใช้เวลาในการทอผ้าให้เสร็จภายในวันเดียวเพื่อเตรียมถวายจึงต้องอาศัยความสามัคคีและความศรัทธาที่มุ่งมั่นจึงจะสำเร็จได้ ซึ่งทางวัดเขา30ได้มีการเตรียมการจัดงานเริ่มตั้งแต่การปลูกฝ้ายเก็บฝ้ายนะครับการแห่ฝ้ายแล้วก็มีขบวนฟ้อนอัญเชิญฝ้ายเข้าสู่ลานพิธีด้วย นอกจากนี้ก็ร่วมกันตักบาตรฝ้ายก่อนที่จะมีการทอผ้ากฐินเพื่อนำไปตัดผ้าย้อมผ้าและพิธีทอดถวายจุลกฐินสามัคคี โดยปีนี้เจ้าคุณพระราชเวทีเจ้าคณะภาค 12 วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามก็มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีทอดถวายจุลกฐินสามัคคีนะครับ